สวัสดี ทักทายยามเช้าสายๆ กันนะคะ วันนี้ จะมาเดินสวนข้างบ้านค่ะ ปลูก ของกินของอยู่ ใบยางละต้นนะคะ นี่ค่ะ มีฝรั่ง ฝรั่งอยู่สองต้นเนาะ ต้นนี้จะเป็นพันธุ์ของกิมจูบ่ได้ห่อเนาะ อันนี้บ่ได้ห่อค่ะ ยังบ่ได้ห่อเลยจ้ะ นี่แต่ว่ากะกะกินปลูกแบบธรรมชาติปลอดสารเนาะค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็เก็บมาได้ นี่ก็กินได้ค่ะเนาะ นี่ค่ะ เม็ด เม็ดไล่เม็ดหรือเม็ดหน่อยนั่นแหละค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็เก็บ อันนี้ก็กินได้แล้วเนาะ นี่ค่ะ ก็จะปลูกแบบธรรมชาติบ่ได้ห่อเนาะ อันไหนบ่ได้เฮาก็ทิ้งไปเนาะ จะมีหนอนแมลง เราก็ทิ้งไป อันนี้ก็คือแบบปลอดสารนะคะ อ่า ต่อมาก็จะเป็นมะกอกน้ำ มะกอกน้ำนี่ก็ ปลูกไว้ต้นหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นดกลูกดกอยู่พอสมควรนะคะ นี่ค่ะ ลูกดกอยู่จ้ะ นี่ค่ะ ลูกไหนที่แก่ที่กินได้ก็เก็บ เก็บเอาไปกิน นะคะเนาะ ปลูกไว้กินไว้อยู่แบบพอเพียง แบบปลอดสารนะคะ นี่ค่ะก็แกมมาด้วยพื้นที่หน่อยเนาะ พื้นที่หน่อยก็จะมีพริก พริกปลูกไว้ พริกสด พริกขาวนะคะ มาแกมกันขึ้นมาเนาะ นี่ค่ะ พริกขี้นกเนาะค่ะเนาะ นี่จะเป็นพริกขี้นกเนาะ นี่ค่ะ ก็เป็นลูกเป็นหมาก อ่า บริโภคในครอบครัวเราแบบปลอดสารนะคะ นี่ค่ะ มีต้นอย่างละต้นสองต้นไปเนาะ นี่ก็มี <coughs> โทษทีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขนุน อ่า ลงมาพื้นล่างก็จะเป็นไม้ไอ้ต้นขิงกระชายที่กินได้เนาะ ที่กินหัวได้เนาะ เอาไปประกอบทำอาหารได้แบบ อ่า พอเพียงในครัวเรือนเล็กๆเนาะค่ะ จะมีต้นเตยนะคะ ต้นเตยก็มีนี่ค่ะ บรรยากาศธรรมชาติยามสายๆ เสียงนกหนูปูปีกยามเช้าเนาะ นกก็จะมาอาศัยต้นไม้หากินหาอยู่ธรรมชาติ เราก็จะมีอาหารเศษอาหารอะไรตกลงมาแล้วก็ อ่า เอาให้นกกินเนาะ จังข้าว ข้าวแห้งสิเนาะ มาด้านหน้าบ้านเนี่ยจ้ะ ก็จะมีมะม่วงสองต้นเนาะ อ่า เป็นมะม่วงเบา กินเปรี้ยว แล้วก็กินสุก กินเปรี้ยวได้เหมือนกันต้นหนึ่งเนาะ ต้นหนึ่งก็จะมี อ่า อันนี้จะเป็นพันธุ์มะม่วงแก้ว มะม่วงแก้วเนื้อเหลืองเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ ปลูกลงมาพื้นที่ใน ในพื้นที่หน่อยๆนะคะเนาะ แต่ แต่ก็เต็มไปด้วยของกิน มีพืชสมุนไพร อันนี้ก็จะเป็น ว่านหางจระเข้นะคะ พื้นที่ว่างก็จะปลูกของ อ่า ไม้ที่ อ่า ล้มลุกเนาะ เขาเรียกว่าไม้ล้มลุก ปลูกแบบอาศัยกันซึ่งธรรมชาติเนาะค่ะ นี้จะเป็นไม้ซุ้ม ไม้เลื้อยซุ้มนะคะ ที่ปลูกไว้ อาจจะมีนกมาอาศัยค่ะ นี่แหละค่ะ นกก็อาศัย อ่า ต้นไม้เนาะ มีหาง มีรังนก นะคะ นี่หมายถึงธรรมชาติความอุดมสมบูรณ์ของ ของต้นไม้ที่ปลูกไว้บังแดดบังลมอยู่ข้างบ้านเนาะค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นต้น ต้นมันปลาเนาะ นี่ค่ะต้นน้อย ปลูกเป็น เป็นฮ่มเป็นเงาใน อากาศที่ อ่า บ้านเฮามันแดดร้อนนะจ๊ะ อ่า บังแดด อ่า จะ จะ จะดูดอากาศร้อน แสงแดด ไอร้อนของแสงแดด แสงแดดต้นไม้เนาะค่ะ มานี่ก็ นี่ค่ะ นกก็จะมากินไม้หม่อน นี่ค่ะ ไม้หม่อน ต้นไม้หม่อนก็จะเป็นลูก อ่า สีดำๆนี่นะคะ ไม้หม่อนนะคะ นี่ค่ะ ไม้หม่อน เยอะ ดก ดกอยู่ค่ะ ดก ดกอยู่ค่ะ ยังไม่ได้มาเก็บเลยค่ะ ต้องตัดยอดตอน ตอนกิ่งไว้ตลอดนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็คือ ไม้หม่อนลูกดำๆ กินสดหรือเอาไปทำไวน์ กินเปรี้ยวก็ได้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ อามานี้ต้นหนึ่งก็จะมีมะรุม อ่า ต้นมะรุมเนาะค่ะเนาะ มะรุมกินดอกยอด กินดอก กินหมาก กินผลได้เนาะ นี่ค่ะ ก็นำภาพบรรยากาศธรรมชาติ หน้าบ้านข้างรั้วมาให้ชมกันวันนี้นะคะ นี่ค่ะ ปลูกอยู่ปลูกกินเนาะค่ะเนาะ แบบพอเพียงนะคะ ส่วนข้างบ้านนี่ก็จะเป็น พืช สมุนไพร ใส่ทำกับข้าวได้เนาะ ใบผักนางเลิศเนาะค่ะเนาะกำลัง แตกออกมา เป็นป่าเลยค่ะ ทีนี้เป็นป่า ป่าผักนางเลิศนะคะนี่ค่ะ ยิ่งตอนยิ่งถางยิ่งแตกใบยิ่งหลายเนาะนี่ก็ขิงบ้านๆเนาะค่ะเนาะขิงบ้านจ้ะ ขิงบ้าน ปลูกขางรั้วก็ยังละต้นเนาะค่ะเนาะนี่ก็มะนาว นะคะเนาะมะนาวกระถาง นี่ค่ะ ปลูกพอได้อยู่ได้กินเนาะ